มาแล้วมาแล้วครับ อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำผัดกะเพราหมูสับ เนาะ อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เอาแล้วก็เอาน้ำมันลงตั้งกระทะ ใส่พริกที่ตำแล้วเนาะพริกก็มีกับพริกกระเทียม กระเทียม กับพริกสดพริกแดงครับผม อ่ะ เราก็ผัดไปให้หอม เสร็จเนาะ อ่ะแล้วทีเราก็ใส่ หมูลงไป อ่ะคนไปเนาะ ทีนี้เราก็ปรุงรสเนาะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล รสดีอยู่ไหนกี้ดูรสดีดู ใส่รสดี ใส่ซอส อ่ะทีนี้เราก็มาใส่ใบตะเภาเนาะ ใบตะเภา อ่ะมาชิมดูว่าขาดเราเติมได้ครับผม อ่ะโอเคครับได้แล้วครับ ตักใส่จานเนาะ อ่ะเสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับผม น่าทานไหมครับ ผัดกะเพราหมูสับเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ถูกใจหรือว่า ชอบใจก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ